โอเค สวัสดีนะครับ เดี๋ยว EP นี้ผมตั้งใจว่าจะมาทำจะมาตกแต่งบ้านของเราครับ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เราจะมาอัปเกรดบ้านของเราดีกว่า ก็คือผมจะ ทำฟาร์มครับ แต่ว่าเราจะทำฟาร์มข้าวครับ โดยที่ว่าฟาร์มข้าวเนี้ยครับ เราจะสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็ เก็บเข้าตู้คอนเทนเนอร์ของเราอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค อันดับแรกครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำพื้นชั้น2ก่อนแล้วกันครับ ไป อันดับแรกนี่ครับ ผมเตรียมไม้ไว้แล้ว เอาเป็นพื้นไม้ธรรมดาแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นพื้นอิฐดี ยังไงดีครับทุกคน <laughs> เอาพื้นไม้แล้วกันครับ โอเคปะ โอ้ไปครับ ไปครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้อง ใช้พื้นที่เยอะประมาณไหน เดี๋ยวผมขอ กะไปก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ย อันนั้นผมทำผิดอะข้างล่างอะครับ ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ครับ <laughs> โอเค เราปูไปก่อน ตรงนี้เราปูไปก่อนครับ โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วยครับ โอเคครับ ปูพื้นไปก่อนครับผม อันดับแรก น่าจะใช้เยอะอยู่นะครับ น่าจะไม่พอ โอเค ปูไปครับ เอาให้เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยครับ โอเค ปูไปครับ ตลกมากเลยครับ ตอนปูนี่คือเหมือนเสกคาถา เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่ คาปูชิโน่ ไม่ใช่แล้ว <laughs> เอสเปรสโซ่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์นี่เขาพูดว่าอะไรนะ เอ้ยผมลืม จำไม่ได้ เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ มอคค่า ใช่หรือเปล่า จะบ้าเหรอ <laughs> ใครจะมาท่องคาถาแบบนี้จะบ้าเหรอครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ ทำพื้นเพิ่มมันไม่พอครับ อันนี้ คาเพิ่มสัก 20 อันเลยดีไหมครับ อีกอันหนึ่งแล้วกัน อีก 10 อันครับ โอเค นี่ เรียบร้อยครับผม โอเค ปูต่อครับ อันนี้ โอเค โห ปูไปปูมานี่จะ ถึงยอดเขาตรงนี้แล้วครับ โอเค ทำไป โอเค ผมว่าน่าจะกว้างพอแล้วนะ อันดับต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะ วางแปลงข้าวแล้วกัน เพราะว่าเราจะได้ดูว่าเราจะกำหนดพื้นที่แปลงข้าวไว้ตรงไหนนะครับ นั้นผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ครับ ปึ๊บ โอเค ผมว่ามันต้องต่อยาวขึ้นไปอีกครับ น่าจะยาวขึ้นไปอีก มันไม่พอ โอเค วางไปก่อนครับ อย่างนี้ อึ๊บ เสียงไก่คือแบบดังมาก โอเคครับ เราจะต้องต่อเพิ่มนะ เพราะว่ามันไม่พอ โอเคปะ อันนี้ครับ เอ้ย <laughs> เดี๋ยว โอเค อึ๊บ อึ๊บ โอเค แล้วก็เพิ่มอีกสักแถวครับ อย่างนี้แหละ แล้วก็มาตรงนี้ไหม โอเค ตรงนี้ โอเค ไปต่อครับ โอเค อย่างยาวอ่ะ อย่างใหญ่อะครับ แล้วก็แปลงข้าวครับ อันนี้ โอเค เอะ เดี๋ยวนะ เอ้า ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นี่ ก็แปลงข้าวนี่หว่า โอเค ได้ละ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำสปริงเกอร์ครับ แต่ว่า ตรงนี้ผมต้องเปลี่ยน มันต้องทำเป็นรางเลื่อนนะครับ เพราะว่า เวลา มันมีไอเทมใหม่เข้ามาครับทุกคน ก็คืออันเนี้ย มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ครับ มันจะเป็นเหมือนแรงลมดูดครับ เราสามารถใช้แรงลมอันเนี้ยดูดเข้ามาตรงรางเลื่อนนะครับ แล้วก็ รางเลื่อนก็จะเลื่อนไปตรงที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ แต่ว่าตรงนี้เหมือนผมตั้งผิด เดี๋ยวผมแก้ก่อน เอาออกก่อนครับ อันนี้เอาออกก่อน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ ตรงนี้ผมทำเป็นรางเลื่อน ก็คืออันนี้ อันที่ ไว้เลื่อนอย่างเงี้ยครับ โอเค เลื่อนไปฝั่งนี้ได้ถูกแล้ว อย่างนี้ เอ้า เดี๋ยวก่อนดิ โอเค อย่างเงี้ยครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็สุดที่ตรงนี้ เพราะว่าแปลงเราสุดที่ตรงนี้ครับ หรือว่าเราจะทำเพิ่มก็ได้นะ หรือว่าผมจะเพิ่มดีอะ <laughs> เพิ่มดีไหมครับ ตอนนี้6แปลง เพิ่มแล้วกันครับ <laughs> เพิ่มสักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำแปลงตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวมันต้องมีที่วางตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนี่นะหว่า แล้วตู้คอนเทนเนอร์ผมจะวางไว้ตรงไหนดีล่ะครับ ให้มันไหลมาทางนี้ไหม ไหลมาทางนี้ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก่อนนะ ไหลเข้าตู้คอนเทนเนอร์ตรงเนี้ยครับ น่าจะได้อยู่นะ ได้ไหมครับ แล้วก็พอเรามาตรงนี้ ตู้คอนเทนเนอร์ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ไว้หยิบข้าวได้เลย หรือว่ายังไงดี <laughs> หรือว่าเราจะขยับแปลงไปอีก เราให้ตู้คอนเทนเนอร์อยู่แถวนี้ดี เดี๋ยวผมต้องลองสร้างตู้คอนเทนเนอร์มาก่อนนะครับ แล้วก็ลองวางดูว่า มันใช้พื้นที่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ตู้คอนเทนเนอร์ที่เก็บของ อยู่ไหนวะ อันนี้ครับ อ๋อ ขาดกล่อง 3 อัน แล้วก็แร่ copper 5 อัน โอเค แล้วก็เราไปผลิตตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตู้คอนเทนเนอร์ อันนี้ โอเค craft มาครับ 1 อัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลองไปวางดูนะครับว่า มันใช้พื้นที่เท่าไหร่ ไว้อันนี้แล้วกัน โห เดี๋ยวก่อนนะ รางเลื่อนมันอยู่ฝั่งไหนวะ อ๋อ ฝั่งนี้ครับ อ๋อ มันใช้พื้นที่ประมาณนี้ เท่ากับว่า เอ๊ะ ผมอยากให้มันอยู่ประมาณเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาแปลงข้าวอันนี้ออกก่อนแล้วกันครับ เอาออกก่อน แล้วเราก็ขยับไปฝั่งนู้นแทน น่าจะอย่างนี้น่าจะได้ อย่างนี้ไหม อันนี้หรือตรงนี้ดี ตรงนี้แล้วกันครับ ง่ายๆเนาะ โอเค ทำเรียบร้อยครับ แล้วก็พอเวลามาเอาของแล้วก็เอาจากตรงนี้ได้เลยครับ เพราะว่าข้าวมันจะไหลมาตามเนี่ยครับ แล้วก็เข้าไปตรงนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็สิ่งที่ผมต้องทำต่อก็คือ ปูพื้นเพิ่มครับ เพราะว่าเราใช้พื้นที่เยอะมาก อันนี้ครับ เพิ่มไปก่อน อึ๊บ โอเค แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้น่าจะไม่จำเป็นแล้วเปล่า น่าจะไม่จำเป็น โอเค แล้วเราก็เอาข้าวครับ แปลงข้าว มาวางเพิ่มตรงนี้ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ต้องสร้างกำแพงครับ เพื่อที่จะว่าให้ไอตัวที่ดูดเราครับ มันสามารถดูดข้าวของเราได้นะ แต่ว่าอันดับแรกทำยังไงก่อน เรา <laughs> ต้องทำกำแพงก่อน กำแพงหิน เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะคราฟเป็นกำแพงหินแล้วกันนะครับ อันนี้ โอเค ทำมา ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะครับ แต่ว่าลองดูก่อนแล้วกัน อันนี้ครับ แล้วก็อันที่7อึ๊บ โอเค ผมว่าเราทำบันไดเราก็เดินขึ้นไปน่าจะง่ายกว่า บันไดครับ ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ครับ โอเค ง่ายกว่า ง่ายกว่า ตรงนี้เราทำเป็นพื้นหินไหมหรือพื้นไม้ พื้นไม้แล้วกันครับ <laughs> ง่ายๆ โอเค ตีเป็นชั้น2ไปครับ ตรงนี้ อึ๊บ น่าจะถึงตรงแปลงสุดท้าย โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ปูพื้นหินครับ กำแพงหิน อันนี้ครับ โอเค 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 เรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดไอ้เครื่องเนี้ย เครื่องดูด เครื่องที่มันดูดอะครับ มาไว้ข้างบน เดี๋ยวก่อน แล้วมันปรับยังไงล่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ กดผิด เฮ้ยบ้า กด R เดี๋ยวนะ มันใช้ยังไงครับ อันนี้ เครื่องนี้ เอ๊ะ อ๋อ มันติดอย่างนี้ใช่ไหม มันดูดมาจากด้านนี้ได้ไหมอะ เดี๋ยวก่อนนะ งง เริ่มงงครับ ลองดูก่อน ลองดูก่อนว่าได้หรือเปล่า โอเค โห ความแรงของการดูดก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่า2แปลงตรงนี้น่าจะถึงอยู่ แต่ว่าเราจะให้มันดูดแล้วเข้ามาที่รางเลื่อนนี้ครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็อันที่2อึ๊บ ผมจะทำยังไงให้มันเท่ากันดีวะ รู้แล้ว <laughs> รู้แล้ว เราอาจจะต้องตีสะพานขึ้นไปติด เพื่อว่าจะได้เท่ากันครับ อันนี้ได้ไหม โอเค แล้วก็เอาอันนี้ออกครับ อึ๊บ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ครับ แล้วก็ทำต่อให้ครบทุกอันครับ อึ๊บ อันนี้เอามาต่อครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้ออกครับ อึ๊บ เหมือนมันจะไม่เท่ากันเลยทุกคนเห็นปะ <laughs> ผมวางสูงต่ำสูงต่ำไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็แปลงนี้ครับ โอเค ตีไปก่อน แล้วก็เอาตัวที่ดูดครับ ไปติด โอเค เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ครับ โอเค อันนี้ครับ โอเค แล้วก็เอาสะพานออกครับ อึ๊บ โอเค แต่ว่าเราจะต้องตีกำแพงข้างหลังตรงนี้ด้วยครับ เพื่อที่ว่า <laughs> กันข้าวจะโดนดูดแล้วก็หล่นไป เดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าจะทำยังไง เป็นกำแพงหินไหม หินแบบเดิมครับ อย่างนี้ครับ ตีข้างหลังตรงนี้ โอเค อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็ โอเค <laughs> กำแพง เดี๋ยวก่อน ประเด็นคือ ไอ้นี่หมด เดี๋ยวผมต้องคราฟกำแพงหินเพิ่มครับ กำแพงหิน เราขาด stone stone อยู่ข้างล่าง ไปเอาก่อนครับ เอาหินมาเพิ่มแล้วก็คราฟกำแพงหินครับ โอเค 10 อัน โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ผมว่าเรา craft สปริงเกอร์ไปด้วยดีกว่าครับ อันนี้ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวผมจะลองปักสักแปลง2แปลงแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> กับสิ่งที่เราทำมันจะสำเร็จหรือเปล่าครับ ลองดู ลองดู ปักอันนี้ได้ไหม มันจะรดน้ำได้6แปลงไหมอะ น่าจะได้มั้ง อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ถึงไหม6แปลง โอเค ถึง6แปลงครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำเพิ่มอีกอันหนึ่งไปติดตรงนู้นนะ 6แปลง แล้วก็โอเค กำแพงหินตรงนี้ครับ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ติดไปครับ เอาให้สุด เอาให้สุดเลย โอเค ตรงนี้ด้วย โอเค เรียบร้อยครับผม สวยงาม สวยงามครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องรอดูครับว่าข้าวที่เกี่ยวมามันจะไหลไปตรงนู้นหรือเปล่า ถ้าไหลก็ถือว่าสำเร็จครับผม คลิปนี้ โอเค ข้าวเริ่มโตแล้วครับ รอเกี่ยว รอเกี่ยว เฮ้ย ระหว่างรอผมว่าผมคราฟไอ้นี่ดีกว่า ผมทำไอ้นี่ อะไรวะ ทำเสาอะครับ ทำไม้กั้น ทำรั้วกั้น ทำรั้วกั้น เอ๊ะ มันทำยังไง อ๋อ อันนี้ครับ ทำสัก 15 อันแล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนแล้วกันครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปติดข้างบนกันครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผม เฮ้ย อันดับแรกเราต้องลองครับว่า มันจะดูดไปตรงรางเลื่อนข้างหลังหรือเปล่า อึ๊บ มันดูดไหมอ่ะ เอ้ย เอ้า ผมจะเดินเก็บทำไมล่ะ มัน โอเค มันลอย โอ้โห นี่ครับทุกคนเห็นป่ะ เนี่ยมันจะเข้ามาในนี้ครับ เรียบร้อยครับ มันก็เข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์ของเราอย่างนี้เลย เฮ้ย แจ่มแจ่มแจ่ม เดี๋ยวผมขอลองใหม่นะ อึ๊บ อันสุดท้ายครับ ดูดิ มันไหลไปไหน มันไหล มันไหล โอเค มันไหลครับ มันไม่ลอยขึ้นข้างบนนะ แจ่มเลย แจ่มเลยครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเป็นงานตกแต่งครับ <laughs> ขอตกแต่งก่อน เอาไม้มาวางไว้ตรงนี้ นี่จะได้ดูเป็นฟาร์มนะครับ โอเค ตรงนี้แหละ ได้ไหม โอเค ได้ ทำต่อครับ แล้วก็ ตรงนี้ โอเค ต่อไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ อย่างสวยเลย แต่ว่าด้านนี้เราจะไม่ทำรั้วแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าถ้ามีรั้วแล้วข้าวมันจะไหลมาได้หรือเปล่าครับ ประเด็น ลองสร้างแล้วกัน ลองสร้างรั้วไปแล้วก็ ดูว่าข้าวมันจะไหลมาหรือเปล่า อันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบ <laughs> ทดสอบครับ อ่ะ มันติดรั้ว <laughs> มันติดรั้วจริงด้วยครับ แสดงว่าตรงนี้เราไม่สามารถสร้างรั้วได้ อึ๊บ โอเค แล้วก็ ตรงนี้มันโล่งอ่ะ <laughs> ทำไงดีครับ ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเอาสปริงเกอร์อีกอันหนึ่งมาครับ มาไว้ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวผมไปเอาสปริงเกอร์ก่อน เดี๋ยวเราจะปักไว้ ตรงนี้นะครับ ตรงกลาง น่าจะได้ โอเค ตรงนี้แหละ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะวางรั้วนะครับ ไว้ตรงนี้อีก2อัน จะได้สวยๆนะครับ เป็นเหมือนฟาร์มทุ่งข้าวอะไรอย่างงี้ เฮ้ย เขียบไปหน่อย โอเค นี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ครับ ได้ไหมอ่ะ มันจะติดบันไดหรือเปล่า โอเคได้ครับ เอ้ยมันวางทับซ้อนกันได้เหรอ เนี่ยตรงเนี้ยครับ เหมือนมันจะซ้อนกัน โอเคเรียบร้อย แล้วก็อย่างสวยครับ แต่ใจผมอะอยากปรับตรงเนี้ยครับ อยากให้มันแบบเท่ากันอะ โอเคผมเอาก่อน แล้วก็ เรามากะระยะให้มันเท่ากันดีกว่าไหมทุกคน จริงๆมันไม่ต้องติดกันมากก็ได้เนอะแล้วก็เอาให้มันเท่ากันก็พอ โอ้สวยเลยสวยเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เฮ้ยอย่างสวยอะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าเราไม่มีเจ้าส่วนนี้ หรือว่าเจ้าตัวนี้เราก็จะเป็นฟาร์มที่ ไม่อัตโนมัติก็คือจะไม่มีคนช่วยเราเก็บเกี่ยวนะครับ คืออะไรรู้ไหมครับ เจ้านี่เลยครับ หุ่นยนต์ อ้าว <laughs> ชิบหายแล้วหุ่นยนต์ผม craft หรือยัง ผมยังไม่ได้ craft หรอ โอเค เดี๋ยวผมขอ craft แป๊บนึงนะครับ <laughs> เปิดตัวมาอย่างดี แต่ลืมทำ หุ่นยนต์ นี่ครับ ตัวตัดหญ้านี่ครับ โอเค ทำมาครับ1ตัว เรียบร้อยครับ เก็บมา มาแล้ว นี่เลยครับ สิ่งที่สำคัญที่จะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ หุ่นยนต์เกี่ยวข้าว โอเค เราจะตั้งไว้ตรงไหนดีล่ะ ตั้งไว้ตรงนี้ได้ไหมอะโอเค ตรงนี้ เขาน่าจะเดินมาตัดมาเกี่ยวข้าวเองนะ ผมว่านะ ในความรู้สึกอะครับ ลองดู โอเค เอ้ยเอ้ย มันไหลว่ะ หุ่นยนต์มันไหล อ๋อ ไม่ไหลแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ แรงดูดลมนี่ไม่เป็นปัญหากับเจ้าหุ่นยนต์นะครับ มันสามารถตัดหญ้าได้ปกติเลย ว้าว ทุกคน ฟาร์มข้าวอัตโนมัติของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะไม่สำเร็จนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอทำพื้นตรงนี้เพิ่มไปแล้วกันครับ ต่อพื้นเพิ่ม นี่ เดี๋ยวอนาคต เราจะขยายพื้นที่ชั้น2นะครับ แล้วก็ เราจะทำเป็นพื้นที่แปลงเกษตรครับ ผมว่ามันต้องสวยแน่เลยอะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวด้านล่างที่เป็น ทุ่งข้าวด้านล่างผมอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เราก็ปล่อยไปก่อน <laughs> เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร เอ้าแล้วหุ่นเราจะไปไหน นายจะไปไหนไม่ได้ ฮัลโหล เฮ้ย หุ่นข้าวมันเดินหนีเราเฉยเลยครับ อ๋อผมรู้แล้ว ข้าวมันโตไม่ทันแน่เลยอะทุกคน ผมว่าข้าวมันโตไม่ทันครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องขยับครับ ทำแปลงข้าวเพิ่ม เพื่อที่ว่าหุ่นยนต์เราจะไม่เดินหนีไปไหนนะครับ ต่อไปครับ โอเค แปลงข้าวผมอยู่นี่ วางไปครับ โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ไปเพิ่มแปลงขึ้นมาอีกแถวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มที่ดูดขึ้นมา1อันครับผม เราจะมาลองดูกันนะครับว่าเจ้าหุ่นยนต์ <laughs> มันจะออกนอกพื้นที่อีกหรือเปล่า แล้วก็ผมก็ได้ทำราวกั้นตรงนี้ด้วยครับ เผื่อกลัวว่ามันจะออกไปนอกพื้นที่ที่เรากำหนดให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเจ้าหุ่นยนต์นี้ มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของมันหรือเปล่า โอเค ทำไปครับ ตัดไปเจ้าหุ่นยนต์ เยี่ยมมาก เห็นไหมพอตัดเสร็จแล้วข้าวก็โดนดูดไปที่ข้างล่างครับ ตรงนั้น อย่างแจ่มเลยครับ โห อย่างสวยครับทุกคนเห็นปะ ต่อไปแล้วก็จะไม่ต้องมาเกี่ยวข้าวเองแล้วครับ สบายสุดๆครับ โอเค อีก2แปลง ดูซิว่าเจ้าหุ่นยนต์มันจะกลับไปทางไหน เฮ้ย มันเดินกลับครับ โอเค แสดงว่า ต้นข้าวของเราโตทันที่ว่ามันจะสามารถกลับไปเกี่ยวมาอีกรอบได้ครับ โอ้โห โอเคครับ ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จครับผม แปลงข้าวอัตโนมัติของเรา เนี่ยครับ เสร็จแล้วข้าวที่ถูกเกี่ยวใช่ไหมครับ ข้าวที่ถูกเกี่ยวมันก็จะไหลมาทางนี้ครับ ไหลไป ไหลไป ไหลไปครับ แล้วก็เข้ามาที่ตู้คอนเทนเนอร์ของเราครับ อันนี้ อย่างนี้เลย เดี๋ยวผมไปดูที่ตู้คอนเทนเนอร์อันนี้ครับ เห็นไหมทุกคนมันก็จะเข้ามารวมอยู่ในนี้ครับ เวลาเราจะใช้เราก็แค่มาหยิบจากตู้คอนเทนเนอร์อันนี้ครับ สบายมากเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้ วู้ฮู้ บ๊ายบายครับ